ใกล้เสร็จแล้วนะครับ พี่ช่างตัดขนด้วยกรรไกรให้กับน้องปอมนะครับ เป็นทรงกลมทรงหมีเท็ดดี้แบบนี้นะ พี่ช่างลูกตาลตัดแต่งให้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีนเรารับหมดนะ มีบริการรับส่ง มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ <laughs> น้องอยากหลับ จะหลับแล้วลูกใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆเบาๆเบาๆ
เพลินนะเสียงแก๊กแก๊ก
สนใจใช้บริการติดต่อได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ หาร้านไม่เจอยังไงติดต่อติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวลูกค้าตื่น พี่ช่างสางขนแล้วก็ตัดขนขึ้นทรงไว้ให้กับน้องปอมนะครับ ตัวสีขาวนี่แล้วนะ เดี๋ยวพี่ช่างจะพาไปอาบน้ำก่อนแล้วก็เป่าขนให้แห้ง จากนั้นจะมาสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรกันอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวจะตัดขึ้นทรงให้กับน้องตัวสี ฟางข้าวด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนะว่าน้องเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ เสร็จแล้วนะครับ น้องปอมบ้านนี้นะครับ ตัวนี้มาอาบน้ำสางขนตัดขนด้วยกรรไกรเป็นทรงหมีเท็ดดี้ทรงกลมๆนะครับ พี่ช่างลูกตาล ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนเขามาอาบน้ำสางขนตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีน พี่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่ง <laughs> ให้ลูกลูกใจเย็น
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วย <laughs> ออกกล้องอยู่ด้วยออกสื่ออยู่ออกสื่อออกเยอะ
ไม่ใช่ ออกสื่ออยู่ไม่ได้ไม่ได้
รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในการจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ลูกลูกจะทำอะไรกันลูก ไม่ได้นะ เยาวชนดูเยอะ อย่าสิ <laughs> เดี๋ยวช่องโดนแบน
เออช่องแดงๆไม่ได้